บริการเติมเกม by Viva Shop มีบัตรเติมเกมหลากหลายเกมให้ท่านเลือกทั้ง Razer Pin Gold และบัตรเติมเกมอื่นๆ ซื้อง่ายปลอดภัยแค่สแกน QR Code ที่ท่านเห็นตรงนี้เลย ใครยังไม่สุดทักหาเรา เพราะเราพร้อมจัดความสุดถึงมือคุณ
สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผมวีว่านะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จัก Set Starter ครับสำหรับการเก็บเลเวลที่เลเวล1ถึงเลเวล 99 ครับผมพูดว่าเป็น Set Starter นั้น ผมอยากให้ทุกท่านนะเอาเงินไปลงทุนหลังที่เราเลเวล 100 แล้วครับ เพราะหลังเลเวล 100 นะครับ เราจะเริ่มเข้าเซตของเราในแต่ละอาชีพครับ การจัด Set Starter เนี่ยครับ ผมก็ได้เล็งเห็นอะไรบางอย่างในการเล่นกิจกรรมคลาสเสริม มีคนถามเข้ามามากมายว่าถ้านอกจากโดแรมอ่ะผมจะสามารถหาชุด starter ได้จากไหน เพราะโดแรมนะครับจะมีชุด starter พวกนี้ให้มาตอนที่เราเกิดมาเป็นแมวเลยครับ ได้ตอนทำ quest เดินออกจากเกาะแมวทั้งหมดครับ โดยโดแรมจะให้มาทั้งในส่วนอาวุธ หมวก เสื้อ ประดับนะครับ และสุดท้ายก็จะเป็นรองเท้าครับ อันเนี้ยของโดแรมค่อนข้างจะสบาย สามารถเก็บเลเวลได้ถึงสักประมาณ 40-50 เลยแล้วเราค่อยไปเปลี่ยนเซตใหม่ แต่ถ้าเพื่อนๆเล่นนอกเหนือจากอาชีพโดแรมที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านะครับ จะสามารถหา Set Starter ได้จากที่ไหนครับ โดย Set Starter ที่มีให้ในเกมเป็นเซตฟรีนะครับ มันก็คือเซตอีเดนที่เรารู้จักกันนั่นเองครับ แต่อย่าเพิ่งปิดคลิปนะ ถึงจะเป็นเซตอีเดนแบบเก่า ในที่ผมใส่อยู่ข้างซ้ายด้านนี้ และก็ในส่วนของอัปเกรดตรงนี้นะครับ ผมจะทำ Set Starter อีเดนใน 3 ช่วงเลเวลครับ โดยช่วงเลเวลที่จะทำในชุด Eden Starter นั้น ก็จะทำที่ช่วงเลเวล 26 40 และสุดท้ายเป็นในช่วงของเลเวล 70 ครับ โดยจะพาไปดูนะครับว่า 3 ช่วงที่กล่าวมาก่อนหน้านั้น สามารถที่จะรับ quest ตีมอนตัวไหนและได้อาวุธเป็นแบบไหนนะครับผม เมื่อเราเก็บเลเวลมาถึงเลเวล 26 ก็ให้เราเข้ามาใน Eden Group ครับผม และก็ให้เราคุยกับหัวม่วง เพื่อทำการเข้าร่วมกับ Eden Group ครับในหัวข้อที่ 2 เลือกใช่ครับ อันนี้พิมพ์อะไรไปก็ได้ ไม่ต้องพิมพ์ชื่อเราตรงๆนะครับ เราก็จะได้ตาอีเดนมาหลังจากรับตาอีเดนแล้วก็ให้เราคุยกับหัวส้มครับ แล้วก็เลือกในหัวข้อแรกครับ เลือกว่าเข้าร่วมฝึกฝนครับผม เขาก็จะให้เราไปที่ถ้ำปายอนครับ เพื่อไปรับ quest กำจัดมอนครับผม หลังจากกำจัดมอนตรงปายอนนั้นเสร็จ เขาก็จะให้เรากลับมาคุยกับหัวส้มตัวนี้ครับ และก็จะเข้าไปรับอาวุธในห้องตรงนี้ครับผม เมื่อมาถึงพายอนให้เข้า warp ตรงนี้นะครับที่เมาส์ผมชี้อยู่เนาะ เมื่อเข้า warp มาแล้วให้เดินตามผมมาได้เลยครับ ส่วนใครเดินเป็นแล้วก็กอผ่านไปได้เลยครับ
ถึงแม้ว่าฉันจะไม่ชัวร์แต่ก็ยังไม่กลัวที่จะลองก็แค่อยากจะให้มันได้เจอ
และก็ให้เราคุยกับ Eden Group Member Coral ครับ เขาก็จะให้เราไปกำจัด skeleton ทั้งหมด 15 ตัวครับ ส่วน skeleton นั้นก็อยู่ในถ้ำปายอนตัวนี้ครับ เดินเข้าไปกำจัดได้เลย นี่นะครับก็หน้าตาของเจ้า skeleton ครับ ครบ 15 ตัวแล้วก็ไปส่งเขาหน้าปากถ้ำครับ และเขาก็จะให้เราไปกำจัดโปโปลิงอีก 10 ตัวครับ ก็เข้าไปในถ้ำเหมือนเดิมนั่นแหละ ก็กำจัดโปโปลิงตัวนี้เนาะให้ครบ 10 ตัวแล้วก็กลับไปส่งไว้กับเขาที่หน้าปากถ้ำเหมือนเดิมครับ เขาก็จะให้เราไป report ที่ NPC หัวส้มที่อยู่ใน Eden ครับ แล้วก็อันนี้บอกไว้นิดนึงนะครับ ถ้าใครมาเล่นใหม่ๆ อาจจะลืมซื้อ B-Wing กลับมาอะไรเงี้ย ก็สามารถกดตา Eden สีม่วงนี้ได้เลยเนาะ กดครั้งหนึ่งมันก็จะมาโผล่ใน Eden ชั้น 2 ครับ ให้เราเดินลงมาณชั้นแรก และ cooldown ในการที่จะกดมันได้อีกรอบนึงก็คือ 20 นาทีครับทำหน้าที่เสมือนกับ B-Wing ตัวนี้ครับ คุยกับหัวส้มครับ และเมื่อเราคุยกับหัวส้มเสร็จก็ให้เราเดินเข้ามาที่ห้องนี้ครับผม เลี้ยวขวาตรงนี้ ให้เราคุยกับ Manager มิเชลครับ เลือกว่ามารับของตอบแทนครับ และเราก็ดูช่องของเราให้เรียบร้อยนะ ถ้าช่องเต็มจะไม่สามารถรับของได้นะครับ ถ้าช่องว่างแล้วก็เลือกว่ามีเพียงพอ และใครเล่นอาชีพที่มันมีทั้ง 2 สายแยกกันนะครับ อย่างอาโคเนี่ยมันมี 2 สายก็คือสาย sup กับสายบู๊ ถ้าใครจะเล่นสายบู๊ก็เลือก Mace นะครับ ถ้าใครจะเล่นสาย sup ก็เลือกเป็น Staff ครับ อย่างผมเนี่ยเลือกเป็น P Mace นะครับ เราก็จะได้มาแล้วในส่วนของชุดอีเดนทั้งหมดครับ คุณสมบัติผมคงไม่ได้มาพูดในคลิปนี้แล้วเนาะ ก็เมื่อเพื่อนๆสวมใส่ก็สามารถเอาไปเก็บเลเวลได้เลย และเมื่อเพื่อนๆเก็บเลเวลถึงเลเวล 40 นะครับ เราจะไปดำเนิน quest ในส่วนถัดไปครับผม โอเค เดี๋ยวช่วง 40 กับ 70 เดี๋ยวผมจะตัดให้ดูใน live stream ครับ เมื่อเราเลเวล 40 นะครับ ก็ให้เรามารับ quest ที่หัวส้มหรือ NPC โบย่าครับ เขาก็บอกว่าจะให้เราไปที่หมู่บ้าน Orc ครับ ก็ให้เราเดินเข้าไปใน dungeon ครับ เราต้องคุยกับ NPC อีก 1 ตัวครับผม เขาจะให้เราไปกำจัด Orc Baby ทั้งหมด 10 ตัวครับผม Baby ก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับ เมื่อกำจัดครบ 10 ตัวแล้ว เราก็กลับไปส่ง quest ที่ฮุกเหมือนเดิมครับ ในทางเข้า dungeon ครับ และเขาก็จะให้เราไปกำจัด Orc Warrior อีก 10 ตัวครับ คุยรอบนี้เขาจะให้กำจัด Orc Lady อีก 10 ตัวครับ ส่วนใครเลือดไม่เต็มสามารถคุยกับเขาเพื่อเป็นการฮิวให้เราได้ครับ เมื่อกำจัด Orc Lady 10 ตัวมารายงานที่เขา เขาจะให้เรากลับไปที่ Eden Group ครับ เพื่อไปรายงานกับโบย่า เราก็มารายงานที่โบย่าครับ และให้เราเดินเข้าไปที่ประตูขวาครับ เพื่อไปรับชุดอีเดนในขั้นตอนเลเวลช่วง 40 ครับ ให้เราคุยกับ manager มิเชลเนาะมารับของตอบแทนครับ เลือกว่ามีที่ว่างเพียงพอ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอาชีพแมวที่จะได้มาเป็น Foxtail 2 ครับ ใส่ได้เลเวล 40 ความแรงแรงกว่าในส่วนของอาวุธแมวที่แจกฟรีครับ และหมวกอีเดนใบเนี้ยสามารถ option ได้ด้วยนะครับผม โดยการ option นะครับ ให้คุยกับมิเชลตัวเดิมครับ เลือกว่ามาอัปเกรดอุปกรณ์ และจะอัพ status ส่วนไหน Strength Int Vit Dex อะไรแบบเนี้ยก็เพื่อนๆเลือกอัพได้เลยครับ ในคลิปนี้ผมเลือกอัพเป็น Dex เพราะแมวเป็นการโจมตีกายภาพระยะไกลครับ ใช้ Dex น่าจะคุ้มประสิทธิภาพมากที่สุด ต่อไปเราจะไปดูกันในส่วนของเลเวลสุดท้ายครับ นั่นก็คือช่วง 70 และใช้ได้ยันเลเวล 99 ครับ ในส่วนของอาวุธ Eden ในส่วนของเลเวล 70 นะครับ ก็ให้เรารับ quest Eden กับตัวหัวสีน้ำตาลตัวนี้นะครับ เขาจะให้เราไปที่การ์ดเฮมครับผม แต่ก่อนที่จะไปการ์ดเฮมครับ ผมมีกิมมิคอยู่เล็กน้อยครับ กิมมิคเนี้ยมันจะได้ในส่วนของ EXP ขึ้นมาด้วยครับ เพราะในช่วงเลเวลแรกๆเนี่ยสัก 70 กว่าเนี่ยการได้ EXP เพิ่มมาสักจำนวนหนึ่งเนี่ยมันก็จะทำให้เราลดความเหนื่อยลงได้ และก็เลเวลจะได้พุ่งไปได้ไกลกว่าเดิมครับ นั่นก็คือให้เรามาที่โบสถ์เมือง Prontera ครับ และให้เราคุยกับพีทตัวนี้เป็นการรับ quest นะครับ เขาก็จะให้เราไปคุยกับ monk ที่อยู่หน้าดันที่เราจะเข้าไปทำ quest อีเดนนั่นแหละครับ เดี๋ยวในส่วนนั้นผมไปพูดต่อไปครับ ส่วนผมตอนนี้เลเวลมันเกินแล้ว ผมก็จะลองคุยให้ดูนะครับว่ามันจะสามารถทำได้หรือเปล่า เพราะว่าคลิปที่อัดให้ก่อนหน้านั้นนะครับในช่วงเลเวล 70 อ่ะมันได้เสียไปครับ ก็เลยมาอัดซ้ำให้ครับผมโอเค ก็คือจะเลเวลเท่าไหร่ก็ได้ ตัวนี้สามารถรับ quest ได้ทั้งหมดครับ ก็คุยกับตัวนี้ในขั้นตอนแรกเขาจะให้เราไปกำจัด Wraith นะครับจำนวน 20 ตัว ถ้าอ่านผิดขออภัยเนาะไอ Wraith ก็คือผีบินบินนั่นแหละครับ เดี๋ยวผมพาไปดูหน้าตาข้างในด้วยว่าหน้าตาเป็นแบบไหน และหลังจากเรากำจัดเสร็จเรียบร้อยแล้วออกมาส่ง quest กับเขา เราจะได้ EXP มาจำนวนหนึ่ง คุยกับเขาอีกหนึ่งรอบ เขาจะให้เราไปกำจัด Evil Druid อีก 20 ตัวครับ และเมื่อกำจัด Evil Druid ครบ 20 ตัวก็ออกมาส่งกับเขาอีก 1 รอบครับ และมันก็จะได้ quest ใหม่ เพื่อที่จะไปส่งไอตัวหัวสีน้ำตาลที่อีเดนครับผม ส่วน NPC ด้านขวาเมื่อเรารับ quest จากหลวงพ่อมาแล้ว และมาส่งเราจะได้ EXP มาจำนวนหนึ่งครับ ก็ตามช่วงละเลเวลเนาะผมเลเวลเยอะแล้วก็ได้นิดเดียวครับ ก็จะเป็น Daily Quest ในส่วนถัดไปครับ ก็ให้เรารับไปด้วย เพราะมันจะเป็นการไปกำจัด Wraith แล้วก็ Evil Druid อย่างละ 15 ตัวครับผม เราก็ตีไปแบบเนี้ย เมื่อครบจำนวนก็ไปส่งเขาอย่างที่ผมบอกไปนะตอนต้นครับ เมื่อเราทำ quest ที่การ์ดเฮมเสร็จนะครับ ทุกกระบวนการอย่างที่ผมได้กล่าวไป ก็กลับมาที่ Eden Group ครับ แล้วก็ส่งกับตัวหัวสีน้ำตาลตัวนี้ครับ ก็ให้เราเดินเข้าไปที่ห้องข้างในครับผม โดยการรับอาวุธหรือชุดสวมใส่ในช่วง 60 ก็ให้รับกับ Blacksmith Throne ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือกว่าขออุปกรณ์ใหม่ หลังจากเราได้อาวุธแล้วก็ชุดเกราะมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถ option อาวุธได้ที่ NPC Weapon Expert BK ครับ เลือกว่าอัปเกรดอาวุธให้หน่อยครับ ถ้าเรามีอาวุธ Eden มาเรียบร้อยแล้ว เขาจะอัปเกรดให้เราครับ โดยการอัปเกรดนั้นเราจะเลือกได้ทั้งเป็น ATK เปอร์เซ็นต์และก็ MATK เปอร์เซ็นต์ครับ แต่คุณต้องผ่าน quest Eden Level 70 มาก่อนนะ เพราะ quest Eden ช่วง Level 60 ที่ได้อาวุธชิ้นนี้นะครับ มันจะไม่สามารถเอามาอัปเกรดกับ NPC ตัวนี้ได้ครับ โดย Set Starter ที่แนะนำในคลิปนี้นะครับ มันไม่ใช่เรื่องอะไรใหม่เลย ถ้าใครทันทุกกิจกรรมที่ผ่านมาของเกมนะครับ ก็สามารถข้ามในส่วนตรงนี้ไปได้เลย แต่ผมคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับคนที่เริ่มเล่นใหม่นอกกิจกรรมนะครับ ถ้าใครรอไม่ไหวที่จะให้กิจกรรมวนมาอีก 1 รอบอะเนาะค่อยไปเริ่มลงหลักปักฐานหลังเลเวล 100 ตามสายอาชีพ และ ความเข้าเส้นที่เพื่อนๆอยากเล่นในอาชีพนั้นๆครับ ใครดูถึงนะตอนนี้ผมก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆ ถ้าชอบหรือถูกใจยังไงก็ฝากไลค์แชร์ Subscribe หลังลงคลิปใหม่ live stream เราจะได้เข้ามาร่วมพูดคุยกันนะครับผมสำหรับวันนี้วีว่าขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ